โอ้ยไปดูสภาพหน้าน้องตัวเอง
เป็นไรจะเป็นอะไรไป เออ
ไป
สวยแล้ว
ปิดแล้วก็ไป
สวยแล้ว ให้พี่นำเลยไหมให้พี่นำเลยเหรอ
แบบพกพก
<laughs>
พี่อัดวิดีโอเหรอ พี่อัดวิดีโอเหรอ ใช่
ลงก่อนไหมล่ะ
ว้าย บอกพี่ดีดิโอ้โห
ไป เข้าห้องแอร์กันเถอะ ข้ามไปก่อนเลย ข้ามไปก่อนเลย
จะถ่ายคลิปเหรอ
ใช่ ข้ามไปก่อนเลย พี่ไม่กล้าเข้าพี่เขินผู้สาวเลย ไปเข้าเลย
ตามนะ
เออ
กล้าเข้ายังไงล่ะ
หลัง ดีครับ ชื่นใจ
ขอไปแทรกมัน
ADORE STORY CAFE เป็นคาเฟ่เปิดใหม่ที่อำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย ร้านเล็กๆ สไตล์มินิมอล บรรยากาศดี ร้านตกแต่งเป็นโทนสีขาวสะอาดตา มุมถ่ายรูปสวยๆ มีให้เลือกถ่ายหลายมุมเลยครับ และจะมีให้เดินไปถ่ายข้างบนร้าน และข้างนอกร้านด้วยมุมเล็กๆ น่ารักๆ โดยรวมแล้วเป็นคาเฟ่ที่ถือว่าดีเลยครับ บรรยากาศดีสุดๆ น่านั่ง เครื่องดื่ม ขนมรสชาติถูกใจ ราคาไม่แพง แนะนำอยากให้ลองมาสัมผัสกันนะครับ แต่ว่ามันตรงองศาเป๊ะ
มองนกมองไม้ มองก้อนหิน จะถ่ายเสา
ไป ถ่ายอะไร ได้มุมแล้วครับ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนต่อก่อน แดดไม่ออกแต่ร้อน ฮะ ถ่ายอยู่ ผมมอง ฮะ ไปลุกลุกลุก ไป ไปน้ำตก
น้อง
ก็
จากนอนค่ะ
นั่งจนงอมแล้วพี่
นั่งจนงอมแล้ว
ผมนั่งจนผมจะเล่นน้ำเลย
หนูเข้าทุกเฟรมหรือเปล่าเลย
ไปไปน้ำตกกันต่อ ไปไปไป
พี่ไปใส่หมวกกันน็อกอ่ะพี่ไป
ฮะ
ไม่ใส่หมวกกันน็อกอ่ะ
ใส่อะไรพี่ก็จะใส่ของพี่อยู่
เออใส่จะโขกหัวพี่
โอ้โห คนโคตรเยอะ อากาศดีแล้วคนอย่างเยอะ จะอยู่ที่ไหนดีวะนี่ เฮ้ย
เฮ้ยพี่นี่
เดี๋ยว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 แป๊บนึง เดี๋ยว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  ดูคนอย่างเยอะ
แล้วมันหาที่ง่ายๆด้วย
ดีเลยนะนี่ จอดตรงที่ว่าไหมล่ะ จอดตรงที่ว่าไหมล่ะ เออ ถ้ามันเป็นวิบากเพราะว่าอยู่
คือดีแล้วก็ไปขับตรงหน้าตรงนี้เลยถ้าจะวิบากน้อยกว่าก่อน
เออ เออ เดี๋ยวจะถึงแล้วล่ะจะถึงแล้วล่ะ โอเคถึงแล้ว
เอ้ย
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
ทางวิบากมาก
ทางโคตรวิบากเลย
เราสองนะ ไม่คืน เราสองเราสอง
ตอนนี้รู้สึกว่าอิ่มมาก แต่คนโคตรเยอะนักท่องเที่ยวเยอะ ผิดคาดนะวันนี้ ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ ค่อยๆลงกันนะทุกคน แต่ดีแล้วรองเท้าเกาะอยู่ คนโคตรเยอะอย่างเยอะ
ไป
นั่งไหนล่ะทีนี้
วันนี้น้ำค่อย
ใช่ฝนมันไม่มีแล้วไงดูดิคน รู้สึกไม่ได้เหนื่อยแต่ขี้เกียจ
ปกติตรงนี้จะมีน้ำปะ
ก็ต้องมีเหรอก็มันแห้งไง เออ ดู ไปเดี๋ยวหาที่นั่งก่อน ดูน้ำอย่างแรง นั่งตรงนั้นน่าจะเย็นดี หาไปนั่งจุ่มนั่งอะไรก็ได้ ผมว่าจะลงไปจุ่มน้ำนิดนึงหน่อย ขอลงทางนี้กัน สวัสดีครับ สวัสดี ดูทางลงสิ โอ้ โคตรเย็นนะ อยู่ตรงนี้เย็นมากเลย ดูมือ เปื้อนหมดแล้ว โคตรเย็น มามามาเซลฟี่กันมา มา ฮะ มา อยู่ที่ไหนเนี่ย อุดร มาไกลจังเลย อ๋อ บ๊ายบายโบกมือ ไป ได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวผมดึงขึ้นเอา <laughs> แป๊บนึงนะครับครับ ตอนนี้ก็นั่งโง่ๆหน้าน้ำตกหิวใจดี น้ำตกธารทอง อำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย สวยเย็นสบายน่าพักผ่อน ในวันว่างๆ เปลี่ยนบรรยากาศไปเล่นน้ำตกกันครับ ช่วงนี้ฤดูฝน ใครที่กำลังหาที่เที่ยวเปียกๆอยู่ ที่นี่เลยครับ น้ำตกธารทอง พิกัดนี้ห้ามพลาดเลยครับ บรรยากาศดีมากๆ คนรักธรรมชาติต้องมาพักผ่อน หาวันหยุดมาปิกนิกกับครอบครัว พาเด็กๆมาเล่นน้ำ คงจะชอบมากๆ ชมความงาม และสัมผัสความชุ่มฉ่ำให้ชื่นใจ นอกจากน้ำตกแล้ว ภายในยังเต็มไปด้วยผืนป่าอุดมสมบูรณ์ ในช่วงหน้าฝนจะมีบรรยากาศร่มรื่นมาก ต้นไม้ใบหญ้าจะแปรเปลี่ยนเป็นสีเขียวขจี ทำให้ที่นี่กลายเป็นสถานที่พักผ่อนยอดนิยมของชาวหนองคาย มีผู้คนเข้าไปชมธรรมชาติ และเล่นน้ำกันตลอดฤดูท่องเที่ยวเลยครับ ที่นี่จะตั้งอยู่ในสวนรุกขชาติน้ำตกธารทอง บ้านผาตั้ง อำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย เป็นน้ำตกขนาดเล็กที่เกิดจากลำห้วยไซงัวลงมา ระยะทางประมาณ สอง กิโลเมตร น้ำใสและเย็นดีมากเลยครับ โอเคครับทุกคน คลิปน้ำตกธารทองก็จบเพียงเท่านี้ กำลังเดินทางกลับแล้วทุกคน ทริปรอบที่แล้วไม่ได้มาเพราะฝนไล่ ทริปนี้มาแก้แค้นใหม่ เดี๋ยวทริปหน้าจะไปไหนค่อยติดตามชมตอนต่อไปนะครับ ผู้ประสบภัยมาเที่ยวยังไงได้บาดแผลวะนี่ หน้าจ๋อยไปเลย หมดสนุกแล้วได้บาดแผลน่ะทริปนี้ไม่เหงาหงอยนะ มีเพื่อนอยู่ แต่ทริปที่แล้วคนเดียว ไปไปไป โอเคครับ ไปละ ไปจริงๆละ การวิ่งขึ้นทางชันมันก็เหนื่อยแบบนี้นี่เอง แต่ว่าผมไม่เหนื่อยมากหรอกก็ฟิตมาค่อนข้างที่จะหนักพอสมควร <sighs> ไป เดี๋ยวข้าวก่อน
อะไรเดี๋ยวกล่อง
วันหลัง
ปฐมพยาบาลมาด้วย
วันหลังมาก็จุ่มน้ำก็พอ พยายามหาร้านที่ดีที่สุดละ ใกล้พ้นละใกล้พ้นแล้วล่ะ กินเลยไหมพี่จะสอนให้เลย อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่หาที่จอดนี่ไงไข่ปิ้งกับน้ำอยู่ที่เดียวกัน อ่ะพี่จอดตรงนี้ให้
แพงมาก หนูเพิ่งรู้ว่าของแถวนี้แพงขนาดนี้ ขอบคุณนะคะ